กับสวัสดี ท่านผู้ชม ทุกคน <laughs> สวัสดีท่านผู้ชม กับส กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Max Level วัน ซี เอ นะครับ แล้วตอนนี้เราก็ยังอยู่ใน Plant vs Zombie ภาคสองใน อี พี ที่กูก็ลืมแล้ว เดี๋ยวพอกู ลงซ่อนเดี๋ยวก็รู้เองแหละ แต่วันนี้เราอยู่กับ ด่าน Pirate of the Caribbean นะจ๊ะ
โอ้ด่านนี้มีซอมบี้โจรสลัดนกด้วย เฮ้ย เฮ้ยมือหยุดนะ หยุดโอ้ยมือเอามาก่อนกูไป อย่าด้วย ที่แม่งเฮีย กดตีนนะมึงนะ อีแม่ง อีแม่ง เงินจะถึงสามพันแล้วมือเย่เก็บเก็บสักทีอีแม่ง เอากดผิด โอ้ยกดจะตีใส่ปืน เออไม่เป็นไร โอ้ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวสวยใกล้จะเสร็จแล้ว เด็ดคิวดีเลิฟ บูมตายหมดซะ เออสวย อุ้ย ไม่พอ โอ้ย อ่ะ อย่างนี้ได้ปะ <laughs> เฮ้ยไม่ ได้หรอวะ ทำไมกูไม่เอาอีตัวน้ำแข็งมาวะเออลองแบบนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยนก นก เฮ้ย ไม่ยอมไม่ยอมว้า เฮีย ไม่ไม่ไหวว่ะ อืมตายไปซะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ตายซะมึงอะ เฮ้ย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 ไปไปเออ เฮ้ย ไม่ไม่อย่าเหยียบไม่ไม่ไม่ เออ เออ เย่ กูทิ้งเอาตัวตะบอลมาอุ๊ย อุ๊ย เฮ้ยทุกคน กูจะเสียรอมูเวอร์ไปได้ มึงถือมันโอ้ยเหี้ย กูไม่น่าคุณเลย <laughs> มึง มึงดูกูมันกดหน้าจอยากอะ เย้ย โอ้ทุกคนด่านนี้ให้ป้องกันไม่ให้ซอมบี้เหยียบดอกไม้ตรงนี้ไม่งั้นจะแพ้ โอ้ยยังเจ็บใจกับด่านเมื่อกี้อยู่เลย มาอัพไปอัพไป อ่ะ คราวนี้ ขอไม่ใช้ เอ่อน้ำแข็งแล้วกัน แต่ดูทรงด่านนี้น่าจะยากนะสงสัยต้องใช้เอฟเฟกต์แล้วอะ อืม นี่ดีกว่า โย่เวลสามเอ้ย เวลสามจริงดิ กูนึกว่าเวลโซ <laughs> โอ้ อ่าห้ามห้ามให้พืชตรงนี้ตายเป็นถั่วด้วย อ่าตานี้เป็นตารองสุดท้ายนะ โอ้ทุกคนแม่กูมา สงสัยตานี้คงต้องเป็นตาสุดท้ายแล้วแหละ ทุกคนขอตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้วกัน อี พี นี้สั้นจริง จริงโคตรๆเลยแบบสั้นมาก อู้ double kill ฮึบ โอ้ยโอ้โอ้ยเสี่ยวอยู่นะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> กูไม่เหลือที่สามหัวเลยหรอวะเอามาทำไมก่อน กูว่ากูจะเอา อีปืนใหญ่ออกก่อนแล้วกัน หรือเปล่า เดี๋ยวกูเล่นสามหัวดีวะ มาทุกคนเตรียมมาดู อติสามหัว ไม่โหด เย่สวยงาม โอ้ยค้าง ทุกคนค้างแล้ว อ่า อ่าขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปรับฟังคลิปนี้นะครับแล้วอ่าทั้งหมดก็มีในแค่นี้นะครับขอโทษที่ขออภัยที่อ่า อี พี นี้อาจจะสั้นๆนะเพราะว่าไม่ว่างจริง อ่าไปแล้วนะบ๊ายบาย